ขอกราบสวัสดีทุกด้วยครับวันนี้มาอยู่กับไอเลว TV เลว TV นี่เราจะมาทำอะไรไม่ได้นอกจาก เจ้านี่มารีวิว เจ้านี่ นี่ สตั๊ด ไนกี้อัปเต FAST นะฮะ สตั๊ดรุ่น FAST นะครับ ปุ่มออกแนวไนกี้ไม่ออกแนวครับ เลียนแบบไนกี้ชัวร์ครับ ว่า100%นะครับ100%เลยทีเดียว ให้ดูใกล้ๆครับ ปุ่มขุ่นนะครับ ไม่มีรอยขีดของปลอมครับ นี่เป็นของแท้ของ FAST อยู่แล้วครับ ครับ รองเท้าสีดำ จริงสายเป็นสีเขียวนะครับเอามาให้ดูครับ นี่ครับสายรองเท้าเก่ามันนะครับสีเขียว ผมไม่ค่อยชอบอ่ะผมเลยเอาสายใหม่มาแทน นี่ สมมติว่า นี่ มันจะเข้ามาก เรียนแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ รีวิวก่อนเลย นี่ครับ นี่ชื่อผม ไอ้เหี้ยแม็กนะครับ ข้างในก่อนเลย เห็นข้างในไหมครับ นี่ข้างในจะมี เมดอินหนองกี่นะครับ เมดอินนี่ เห็นเบอร์ไหม29มันแบบรังผึ้งนะครับรังผึ้ง รังผึ้ง ส่วน คุณได้มาเห็นด้วยตาเปล่านะครับตรงนี้มัน ไหนวะ มันจะเป็นตรงนี้นะครับมันจะ ผมเห็นด้วยตาเปล่านะครับเห็นไหม เขียนว่าเนมานะครับ N N E Y M M แล้วก็ เนี่ยมันจะมีว่า A I ครับ ว่าเนมาครับต้องยังไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ชัดเจ๋วมาก เขาเขียนว่าเนมานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ยังไม่ลาก่อน ดูความยืดหยุ่น ไปครับ